ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับผมเฮาก็มาเที่ยวงานประกวด ควายงามนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับผมว่า แต่ละจุ่มแต่ละฟาร์มเพิ่นเตรียมควายจั่งใดนะครับ อ่ะกับฟาร์มนี้ ครับ มีการให้ยาให้หยังนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแม่พันธุ์นะครับผมแม่พันธุ์ ฟันแท้บ่ได้เตรียมไปจากครูนะครับ อืม เข้าสนามไหมครับนี่แม่ เข้าสนามไหมครับ อืมรุ่นรุ่นรุ่นใดนี่ครับ
ลูกล้านห้าแสนจ้ะ
ลูกตัวนี้ลูกล้านห้าแสนมาครับ อืม อันนี้พ่อกำลังเปลี่ยนเข้านะครับเปลี่ยนเข้า ประกวดแม่พันธุ์รุ่นใดเนาะครับนี่
รุ่นสามฟันสาม
ฟันสามคูนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง งามครับเดี๋ยวพาเบิ่งเรื่อยๆครับผมแต่ละโต๊ะแต่ละสุ่มแต่ละฟาร์ม บรรยากาศก็คนหลายเติบนะครับคนหลายอยู่ นี่ครับมาเบิ่งฟาร์มนี่ อันนี้จากฟาร์มไหนเนาะครับนี่ สกอตแลนด์ฟาร์มนะครับเบิ่งครับ พาเบิ่งบรรยากาศ สกอตแลนด์ฟาร์ม อ่ะกับพอพันครับกำลังเตรียมตัวเข้าสนามกัน เบิ่งบรรยากาศรอบๆนี่ครับ บรรยากาศการเตรียมตัวควายงาม ครับ แต่ละตัว อันนี้จากฟาร์มไหนเนาะครับเนี่ย
จากเรือนไทยครับ เรือนไทยคุณนายฟาร์ม
เรือนเรือนไทยนะครับผม ตัวนี้ชื่อว่าไหนครับพี่
เก้ามงคลเรือนไทยครับ
เก้ามงคลเรือนไทยเป็นเป็นลูกตัวอะไรครับเนี่ย
เป็นลูกพ่อเจริญครับผม
ขอเจริญกับแม่สายใดครับพี่
ได้ครับ
แม่แม่เป็นสายใดครับพี่
แม่เป็นลูกปานสุรินทร์ครับ
แม่เป็นลูกปานสุรินทร์อันนี้ประกวดรุ่นใดครับ
รุ่นฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมนะครับผมเดี๋ยวทางติดตามเชียร์กันครับกำลังเตรียมตัวอยู่
ฟันน้ำนมนะครับ
ฟันน้ำนม อ๋อครับแต่ละตัวงามครับมาจากตัวครับวันนี้
มื่อนี้มาสี่ตัว
มาสี่ตัวโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับ ไปครับ ไปครับตอนต่อไปแม่เขาทุยๆกลับมานะครับ อ่าโอเค
ได้แม่ตัวได้แม่ตัว มาตัวเดียว
ไปครับแต่ละตัวนี่ครับแต่ละสุ่มแต่ละฟาร์ม <coughs> ไปครับ เจาะลึกแต่ละตัว ตัวนี้พ่อเนี่ยเนาะ โอ้ สวัสดีครับพ่ออันนี้จากฟาร์มใดครับเนี่ย แม่จากฟาร์มใดครับตัวนี้
จากทัศพรฟาร์มค่ะอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ทัศพร ครับผมพอพันธุ์ตัวนี้ชื่อว่าไงครับ
คือพออ่าแชมป์ร้อยล้านค่ะ
แชมป์ร้อยล้านเหรอครับ
ค่ะแชมป์ร้อยล้านค่ะลูกพอเบิ่มพันล้านค่ะ
แชมป์ แชมป์ร้อยล้าน อืมแชมป์ร้อยล้านผมเคย
ค่ะ
คนละตัวกับแชมป์ร้อยไร่ไหมครับ
ตัวเดียวกันค่ะแต่ค่ะแต่เปลี่ยนจากแชมป์ร้อยไร่เป็นแชมป์ร้อยล้านค่ะแชมป์ร้อยไร่มาลำบากค่ะ
ตัวเดียวกัน เปลี่ยนซื้อ โอ้ โอ้โอเคครับเป็นแชมป์ร้อยแต่ก่อนชื่อเดิมชื่อแชมป์ร้อยไร่ตอนนี้ปัจจุบันเป็นแชมป์ร้อยล้านนะครับ
ค่ะ แมนค่ะ
โอเคครับตัวนี้ครับติดตาม
ค่ะ
อยู่ ในกลุ่มนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ดังอีกตัวนึงนะครับผมแชมป์ร้อยล้านครับผม
ค่ะค่ะ
โอเคครับแม่เป็นกำลังใจครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ไปครับไปเบิ่งครับ แต่ละตัว นี่ครับสายเผือก อ่าครับ อ่าเราก็มาพบกับยูทูบเบอร์หลายช่องหลายฟันนะครับผม มาเบิ่งหลายตัวส่วนพอสำเนียงครับ อ่ะไปครับ เดี๋ยวเรา หาทางเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ถ่ายให้ดูรอบๆครับการเตรียมตัวควายเข้าประกวด แต่ละซุ้มแต่ละฟาร์ม อ่ะ ขออนุญาตผ่านครับ อ่ะครับมาเบิ่งตัวนี้ นะครับ แต่ละตัว บรรยากาศแต่ละตัว เบอร์สามสิบเก้า อ่ะดูครับแต่ละฟาร์ม มีตัวงามๆนะพี่น้อง บังครับ ตัวอย่างการพัฒนาควายสู่สนามประกวดครับ อ่ะเบิ่งบรรยากาศครับ อ่านี่ไงตัวนี้ เจ้าสายฟ้า สายฟ้าทายาทแก้วฟ้านะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจนะครับ สายฟ้าทายาทแก้วฟ้านะครับผมจาก น่าจะโคราชนะครับตัวนี้ สายฟ้า นี่ครับเบื้องรอบๆครับ อืมสายฟ้า มีน้ำเชื้อหรือยังครับสายฟ้ามีแล้วชุดเท่าไหร่นะครับพี่ ชุดละสองพันห้าโอเคนะครับทายาทแก้วฟ้านะครับเจ้าสายฟ้า โอ้สุดยอดครับขอบคุณครับ ไปครับดูแต่ละตัว ตัวนี้ก็สวยนะครับสวยทุกตัวเลย ไปครับดูบรรยากาศรอบๆ อ่าตัวนี้นะครับตะวันฉาย จากชัยชนะฟาร์ม
ในคนหรืออยู่
ตอนนี้นอนอยู่นะครับกำลังเปลี่ยนตาพายใหม่
โรงเรียนหมองเป็นหลาย
แชมป์แกนแชมป์หลายสนามนะครับตัวนี้ ตะวันฉายทายาทใบหยกแม่สร้อยทองนะครับ นะครับ นี่ครับตัวจริงเสียงจริง อ่ะ
ไอ้เหี้ย ตัวคุยมาอยู่บ่
ตัวนี้นะครับ เกิดอีกตัวหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามสวยงาม นี่ครับ แต่ละตัว สวยมากเลยครับ อ่ะดูบรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยวเราถ่ายดูอีกทีหนึ่ง ซื้อ ไปครับไปต่อครับ นี่ครับบรรยากาศ แต่ละซุ้มแต่ละฟาร์มฝั่งนี้ก็มีนะครับ อ่ะ
เกี่ยวแล้วมันซื้อเขาไม่อ้วนซื้ออะไรวะ
นี้ เพชรเมียนะครับตัวใหญ่มาก อ่ะดูกันยาวๆครับ
คนละทาบ่เห็น
อ่ะ ไปเบื้องต่อครับผมดูต่อ แต่ละซุ้มแต่ละฟาร์ม ไปครับไปครับ นะครับ นะทอง
พี่น้องจะโทรเล่นด้วยได้ไหม
ไปดูครับ
ไม่ได้ อ่ะขอเบอร์โทรศัพท์เลยครับ
นี่ครับแต่ละฟาร์ม อ่าดูครับ บรรยากาศ มีตัวสวยๆนะครับ ดูแม่นี้ครับ
นี่
ดูครับ อ่าได้ชมแม่พันธุ์นะครับ นี่ ตัวนี้สวยมาก อ๋อ นะครับ โอ้งามครับงาม นะครับมาช่องดังครับหมูหันฟาร์มครับเอ้ยช่องหมูหันครับ ยังชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเจาะลึกให้เบิ่งแต่ละตัวเป็นบางตัวนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวควายเพื่อเข้าสนามประกวด นี่ครับทั้งที่ ขอรุ่น นี่ตัวหนึ่ง ทองแท้นะครับตัวนี้ทองแท้ของ พ่อพันธุ์ตัวดังตัวหนึ่งนะครับ ทองแท้ ไปครับไปละฟาร์ม นะครับโอ้ตัวนี้เขาคือโหดอ่ะ เดี๋ยวอ้อมเบิ้งครับเดี๋ยวให้อ้อมเบิ้งตัวนี้ เดี๋ยวจะอ้อมไปดู ดูนะครับ มันเขาเพิ่นครับ ถึงแล้ว โอ้เขาไหม คักคักคัก กระดานเขา ครับพี่น้อง ฟันแท้หนึ่งถึงสองคู่ นะครับพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆ นะครับ เบิ่งครับ เน็ตใหญ่ๆงามๆ เบิ่งครับงานนี้ คักคักคัก สวยไปเรื่อย นะครับ ทองแท้ทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม กับทองแท้ครับ นะครับ อย่างต่อ หลังจากชมบรรยากาศแล้วเราจะพาไปถ่ายชม ในสนามนะครับผม นี่ครับ
สนใจอยากจะไปเยี่ยมชมฟาร์มเขาตรงไหนครับฟาร์มเขา อำเภอศรีเชียงใหม่
ครับ อ่ะข้ามครับข้าม ข้ามมาฝั่งนี้สตรอเบอรี่ อ่านี่อีกตัวหนึ่งนะครับผม เจ้าเข่งครับเจ้าเข่ง เบิ่งครับ เจ้าเข่งครับแชมป์รุ่นฟันน้ำนม หลายสนามครับผม โอ้งามครับพี่น้อง เจ้าเข่ง ลูกพ่อกระทิงคู่นะครับผมกับแม่บุญรวยนะครับ
อืม ยืนสวยด้วย
นี่ครับ เชิดดีเลย หางยาวดีนะครับท้ายดี หลังตรง นี่ครับผม เล็บ เล็บก็งามครับเจ้าเข่ง
รางวัลชนะเลิศ
เราใส่ทุกสนามเลยนะ
นี่ครับ ลูกชายกระทิงผูครับ ไปครับพาไปต่อฝั่งพุทธ ครับ อ่าไปครับต่อ อ่า ตรงนี้กับเผือกก็มีครับ เผือกงามๆ เผือกเป็นควายเผือก เออ เราจะข้ามนะครับข้ามไป
ขอเสียงปรบมือให้คนและควายทุกตัวครับ รับรองไม่มีใครเสียใจมีแต่ดีใจครับ เดี๋ยวจะมีการมอบควาย
โอเค
ครับควายมาตัวเดียวครับ สองล้าน เดี๋ยว
ไปครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งของกาฬสินธุ์จะเป็นหนึ่งครับเป็นหนึ่ง
เดินครับ ควายดำฟันน้ำนมจูเนียร์สูงไม่เกินร้อยสี่สิบเซน
นี่ครับ เป็นหนึ่งครับผม
กรุณาเอามาที่พักควายด้วยครับ
ต่อปิยะฟาร์ม
ควายดำฟันน้ำนมจูเนียร์
เจ้าเป็นหนึ่งนะครับ
สูงไม่เกินร้อยสี่สิบเซนติเมตร
ตัวจริงเสียงจริง
เพศเมียกรุณาเอามาที่พักควายด้วยครับขอบคุณครับ
ง่ายครับ เจอกัน
เชิญคณะบดีสันเป็นผู้มอบรางวัล
ไปครับ นี่ครับผม งามๆเบิ่งของงามๆเป็นเต็มตาทั่วถึงครับผม และอีกตัวหนึ่งครับ
เรามีการมอบรางวัลที่หอ
ตัวนี้ก็แชมป์หลายสนามนะครับผมโชว์มงคล
ของวัดสุมังคลานาเรียง
นี่ครับ เอฟ ซี หลายครับ
ต้องกราบขออภัยพี่น้องครับผมอาจจะกินไม่กินไปด้วย
ตัวนี้ โชคมงคล
เพราะว่าผมไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเย็น
ลูกพ่อกล้วยกล้วยหนองบัวนะครับกับแม่แพนเค้ก
หรือต้องรักษาชื่อเสียงครับพี่น้อง
นี่ครับ เดี๋ยวพาวนเบิ่งรอบๆครับ นี่ครับ
เพศผู้
โชคมงคลตัวจริงเสียงจริงครับผม
แล้วไหน
ครับ อืม นี่ครับ แต่ละช่องก็มาทายกันครับตัวนี้ที่เด็ดครับ โอเค นี่ครับ นี่ครับกองเชียร์กองเชียร์โชคมงคล
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ
อ่ะไปครับ
โลโก้มังกรดำทุ่งกังหันลมจากโคราชค่ะ
นี่ครับกำลังเตรียมตัว เรียบ
การยึด
นะครับ
นะครับ
อ่านี่มาเจอแล้วครับตัวหลังตัวหนึ่งภูเขาไฟครับ
สี่ห้าตัวครับ ห้าจังหวัด
ภูเขาไฟ
ก็ที่ขอนแก่น
เดี๋ยวอ้อมไปถ่ายข้างหน้านะครับ
อุทัยธานี ขอนแก่นสองสามนะครับแล้วก็โคราชมีสามจังหวัด นี่ขอนแก่นเบอร์สองมาจากอุทัยธานี
นะครับ ควายเล็กอยู่นะครับควายเล็กอยู่
เบอร์สาม มาจากขอนแก่นเบอร์สี่มาจากขอนแก่นและเบอร์ห้ามาจากโคราช
อ่ะ เอาออกไปนะครับ
เจ้าใหญ่
โอ้เอฟ
เจ้าใหญ่
ซีหลายครับครับ ภูเขาไฟ
ของเสียวันชาติ
เอฟ ซีเยอะมาก
ควายห้าสิบ
ตอนนี้ควายดำนะครับเพศเมียรุ่นฟันน้ำนมกำลังเข้าสนามนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูในสนามกันครับ